สวัสดีตีห้าค่ะ กรีดยางกำลังได้เครื่องสวน ขี้เส้นหนามาก วันนี้อากาศ สิบเก้า องศานะคะ กันทรลักษ์ หนาว สิบเก้า องศา กรีด หนึ่งพักหนึ่ง มีดที่สอง อู้ ขี้เส้น ถ้าขี้เส้นหนาๆแบบนี้นะยางเปอร์เซ็นต์ดีมากนะ บ่ได้เอาทิ้งเลยค่ะ เก็บไว้ ต้นยางแบบนี้กรีด กรีด ง่ายมากเลย หน้าเรียบ วันนี้ว่าสิเอาจักหกมีด เอาหกมีดให้มันได้ สัก สี่ร้อยห้าร้อยโล หกมีดห้าร้อยโล อ่ายางหนึ่งมีดยังได้เยอะอยู่นะคะ เอาไว้แกะจุ่ม บางคนเพิ่นว่า ข้าแต่แกะจุ่มยามใดก็สิแล้วเพิ่นว่า ก็เฮ็ดก็เฮ็ดมานี่โดนแล้วล่ะ ทำมานานแล้วมันก็ เฮ็ดมาโดนแล้วมันก็แล้วอยู่เดะล่ะ มันมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะเพิ่น เพิ่นมาคอมเมนต์เนาะว่า ข้าแต่แกะจุ่มข้าแต่ถึงกรีดถึงหยอด ทั้งแกะจุ่มทำแบบนี้เหนื่อยตายพอดีเพิ่นว่า มันก็เหนื่อยแต่มันยังไม่ตาย เหนื่อย เมื่อยมันก็เมื่อยอยู่แต่มันก็พอทนได้ มันก็บ่ได้ตายเนาะ มัน การที่เราทำงานละเอียด ก็สื่อไปถึงงานของเรามันต้องมีคุณภาพแหละ เขาสิซื้อถูกซื้อแพงก็ ก็ช่างเขา ถ้าเฮ็ดงานออกมามีคุณภาพมันก็ มันก็ดีกับเราแหละ ชอบแบบนี้ก็ทำแบบนี้เนาะ ทำงานมีคุณภาพแต่ว่าราคาไม่มีไม่มีคุณภาพ ต้นนี้แบบ แบบสวยเลยกรีดง่ายมากนะคะ ลายอย่างกรีดง่ายมาก ใจดี พอละ